สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายเราหารถขับดีออปชั่นเต็มนะครับ สายไฮบริดนะ ในราคาที่บอกได้เลยว่าหาร 2 จากราคาป้ายแดงนะครับ มานำเสนอนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันเลยครับ ก่อนไปดูรถครับขอเวลานิดนึงนะ รถบ้านท่านใดนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ อยากขายรถอย่าลืมเราครับ 062 824 2551 นะครับ เรารับซื้อรถด้วยเงินสดให้ราคาสูงนะครับ เราดูรถถึงที่นะครับ ติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ 062 824 251 ครับ โทรมานะ ยังไงเรารอครับ
สำหรับรถสวยที่เรานำมาเสนอในคลิปนี้นะครับ เป็นเจ้า Honda Accord นะครับ ปี 2017 ตัวนี้เป็นตัว G9 นะ แบบ Minor Change นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะ ลูกผสมนะครับ เบนซินกับไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะ ปี 2017 รถคันนี้ครับ เป็นสีเทาล้วนทั้งคันนะครับ ไมล์แท้ 90,000 โลนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะ book service มีนะ ครูซคอนโทรล พวงมาลัยมัลติฟังค์ชั่น จอ DVD USB Bluetooth มีนะครับ กล้องถอยหลัง ม่านบังแดด ด้านหลังมีนะครับ แอร์ดิจิตอลเรารับประกันตัวถังให้ 100% นะครับ รวมถึงระบบไฟฟ้ารถคันนี้ พร้อมใช้งานเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูครับว่ารถคันนี้ในแต่ละซอกแต่ละมุมมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างไปดูเลย มาเริ่มจากออปชันด้านหน้านิดนึงครับ ออปชันด้านหน้านะครับของตัว G9 Minor Change เห็นได้ชัดเด่นเลยเขาเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นกระจังหน้า แบบโครเมียมหนานะครับ แถวยาวนะครับ มีโลโก้ Honda แปะไว้ด้านตรงกลางนะครับ ไฟครับเป็นไฟสีขาวคมๆมาในรูปแบบของ LED นะครับ พร้อมกับ Daytime Running Light เป็นแนวเส้นนะครับ ด้านล่างเปลือกกันชนมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้มาแบบ LED ไฟขาวนะครับ นี่ด้านหน้าบอกเลยว่าสวยนะครับ ด้านหลังรถคันนี้ครับ มาที่โครเมียมตรงกลางยาวนะ ในส่วนของไฟจะเป็นโคมแบบรมดำนะครับ ตัว Minor Change G9 และมีกรอบแบบสีน้ำเงินบางๆ บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนะครับ เปลือกกันชนด้านล่างมี Parking Sensor ให้มา 2 จุดนะครับ สวยครับ มีไฟทับทิมอะไรให้มานะ ซ้ายและขวา มีแปะคำว่าไฮบริดนะครับ เห็นไหมบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนะครับ คันนี้ครับ แม็กเดิมตรงรุ่น แม็กไฮบริดจะเป็นแม็กลายนี้นะครับ ยางเป็นยางขอบ 17 นะครับ กระจกนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ทั้ง2ด้านซ้ายขวา ด้านซ้ายมีเลนวอชนะ ไว้มองในมุมอับนะครับจะช่วยในเรื่องของ การมองเห็นนะครับ ใช้งานควบคู่กับจอตรงกลางของรถนะ สวยไหมครับคันนี้เรามาดูด้านในกันนิดนึงครับ ด้านในบอกเลยว่าสะอาดนะครับ เฟรมทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ มีลายไม้ตัดให้มาตรงกลางครับมีจอ 2 จอบนนะครับ2จอบนนี้ก็จะเป็นจอเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับแล้วก็มองท้ายจะใช้จอบนนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายและขวานะครับมีปุ่ม Push Start ให้มามีปุ่ม Econ Mode นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function ซ้ายขวาสวิตช์ทุกอย่างใช้งานตามปกตินะครับพวงมาลัย Multi Function เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสภาพเกียร์ทุกอย่างเครื่องเกียร์ช่วงล่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับเช็คให้ก่อนออกนะครับ นี่คือหน้าปัดเขาเข็มนะครับตรงกลางกลมๆนี้จะบ่งบอกถึงสถานะนะครับในเรื่องของการใช้งาน ไฮบริดต่างๆนะครับใช้งานตามปกติรถคันนี้วิ่งมา 90,000 กิโลอันนี้เห็นไหมครับด้านบนจะมีในส่วนของ จอถอยหลังนะครับ ปรับได้หลายมุมมองนะครับ เบาะรถคันนี้คู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสามารถ Memory Seat ได้นะครับ นะทั้งซ้ายและขวานะครับรถคันนี้กระจกด้านหลังมีม่านบังแดดให้มานะครับนี่คือสภาพด้านหลังตรงกลางนะครับมีช่องแอร์นะครับ2ช่องนะให้ความสะดวกสบายใครที่เคยใช้ Accord อยู่แล้วนะครับหรือว่าใช้ Accord รุ่นนี้ที่ไม่ใช่ Hybrid ก็ตามจะรู้ว่ารถคันนี้ขับดีช่วงล่างผมชอบผมเองเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Accord ตัว G9 เช่นกันนะครับ มาในส่วนของสเปครถนะครับรถคันนี้แจ้งแล้วนะครับเป็นไฮบริดก็คือไฟฟ้ากับเบนซินนะครับใช้งานร่วมกันนะครับในส่วนของรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 4 สูบนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 143 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 175 นะครับนิวตันเมตรนะรถคันนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ5ที่นั่งนะครับ4ประตูนะรถคันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเบรกหน้าเป็นดิสเบรกเบรกหลังก็เป็นดิสนะครับช่วงล่างด้านหน้าครับเป็น MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังแบบ Multi-Link นะครับขับแบบนุ่มๆนั่งแบบนุ่มๆกลับไปเลยนะครับยางเป็นยางขอบ 17 นะรถคันนี้นะครับความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 60 ลิตรนะสูงสุดของคันนี้นะครับใครสนใจรถคันนี้ยังไงก็ติดต่อรถดีอยากขายครับ 0628242551 นะครับรถคันนี้ราคา 828,000 บาทนะครับสนใจยังไงโทรมาพูดคุยกับเราได้นะ รถคันนี้ประวัติดีเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์เลยนะออปชั่นทุกอย่างดีรับประกันตัวถังให้ 100% รถเดิมทุกจุดนะครับและที่สำคัญรถคันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลรถคันนี้ออกห้างมา1,600,000 กลางๆนะวันนี้เขาหาร 2 ไปแล้วนะราคานี้และใช้เพียงแค่ 80,000 กิโล 90,000 โลนะครับ
สนใจยังไงครับโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอยากจะนัดดูรถอยากจะมา test drive ยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอ่ะท้ายสุดนี้ครับฝากช่องด้วยครับยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือ2คุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ